ตั้งบ้านงามจังดอกเทพี แก้วมานี่เป็นเมียอยู่หลายเด้อเดือนใด และอยากเอาขึ้นมาไว้ไปเป็นสะใภ้พอ อีนามานั่นบ่ให้มันดิน แม่นสักตายโอ้ยเน่นอโอ้ ยโอ้ยละนะ แก้วมณีจ๋า
พี่คะเสด็จพี่
เจ้าหูตัวบ่ว่า ตั้งแต่พี่เกิดได้ใหญ่มากนี่ พี่ไม่เคยพบบ่เคยพอผู้หญิงผู้ใดสวยสดและงดงามซ้ำเจ้ามาก่อนสะดอก
เสด็จพี่กับปากหวานหวานเนาะพี่คะ
พี่บอกความจริงเนาะ
ในตอนนี้ ฟังเสียงพันละนาเว้าใจเฮาเออ มาเปิดเปิด
บอกความจริงสิเนาะ
อยากหัวเตินหัวเติน แต่บังเอิญคือใดเลยเก็บไว้ใส่อุรา ใจอีแก้วหน้ามาอยากบอกว่าเขาเป็นไผ ผู้ พระองค์ลงลายได้อยู่เฉยนอชมสอน และยาทนมได้หลายทนเคยเห็นเฮาบ่มีค่า สั่งอีแก้วหน้ามาโตนี้แม่นคักหลาย
สร้างแล้วเนาะ
ย้อนเป็นคนผู้หาย และย้อนเป็นคนนอผู้หาย อัปลักษณ์นอเกินไผ่ แก้วมณีดึงใจ พาปิ่นทองย้ำแปลงลาง เสด็จพี่กับปากว่า
โอ้ยปากหวานเฉพาะกับแก้วแล้วเนาะ
แม่นบ่เนาะ
อีหลี พี่น่ะบ่เคยปากหวานกับผู้ใดเลย เจ้าหูบ่ว่า ตั้งแต่พี่หนีออกจากเวียงจากว่างมาเนี่ยย้อนอีหยังหูบ่
ย้อนอีหยังล่ะพี่คะเสด็จพี่
โอ้ยก็ย้อนอีสาวชาวป่าผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ยสิเว้าสู่ฟัง โตก็คือคนอยู่ดอกแต่ว่าหน้าแต่ละเฮ็ดเสกเลขอยู่คือหมาพอยีพุ่มเนี่ยโอ้ยมันมีสิว่า แก้วหน้ามา
แก้วน้ำมา
เออพี่เห็นหน้าแล้วมึงเนี่ยคนลุกเลยเฮ้ยบอกมาแล้วขยักขยงพี่ยานเขายานเขายาน
เสด็จพี่พี่คะ
นะ
แล้วเสด็จพี่สิให้จังไหนตอนนี้แก้วมันนี่ก็ตั้งครรภ์หลายเดือนแล้วนะพี่คะเสด็จพี่
โอ้ยเอาสีสามพี่ว่านะให้แกมานี่อยู่กับตากับยายอยู่ในป่านี่ก่อนเดี๋ยวพี่สิกลับเวียงกลับบ้างไปบอกเสด็จพ่อเสด็จแม่เดี๋ยวจัดขบวนขันหมากเขามารับสู่เจ้ายังสมบูรณ์
เสด็จพี่บอกจริงนะพี่คะ
บอกอีหลีแล้วเนาะ แก้วนี่จ๋า
เสด็จพี่
นี่คือแหวนประจำตระกูลของพี่ให้เจ้าเก็บไว้ให้ดีเด้อ
พี่คะเสด็จพี่คำสั่นเสด็จพี่เดินทางปลอดภัยอย่าลืมคำมั่นสัญญาที่ให้กับเสด็จน้องไว้นะ
พี่บ่ลืมดอกเจ้าจำไว้ให้ดีเก็บแหวนคำบรมวงนี้ไว้ให้ดีเพราะวันข้างหน้ามันจะเป็นเครื่องยืนยันว่าผู้ที่ใส่แหวนคำบรมวงนี้ผู้นั้นคือลูกของเฮาเข้าใจบ่
พี่คะเสด็จพี่
ไปข้าสันออกเดินทางก่อนเด้อ อ๋อโจ๊ะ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 ต่อกันแล้วกันครับ ขอเสียงคนที่เตยต่อได้แล้ว ต่อยกันได้เข้า นิ้วนางข้างซ้ายจองไว้ด้วยแหวนสแตนเลส สวมคอยแหวนเพชรประเคนป้องกันหัวใจ
น้องจะคอยพี่นะอย่าลืมนะสัญญาเคยให้ แหวนที่พี่ให้ไว้ จะเป็นรั้วใจรักเรา
ห่วงเจ้ายิ่งนะแต่เพื่อรักพี่ต้องจำห่าง อกความอ้างว้างสิ่งที่หวังใจด้วยความเหงา
น้องจะคอยพี่นะส่งใจรักให้มีแรงก้าว ต้องแหวนแทนเงาบอกใจเหงามีคนคอย
ใคร
ใคร จะบอกเข้าใจไหมว่า
จะบอก ให้น้องชูนิ้วนางข้างซ้ายยกให้เขามอง
นิ้วนางสวมแหวนแทนคำว่ามีเจ้าของ
แม่นบอก อย่าถอดแหวนพี่นะน้องหากมีใครจ้องสวมแทนนิ้วนางข้างซ้ายจองไว้ด้วยแหวนสแตนเลส เก็บเงินพอแหวนเพชรจะรีบกลับมาหาแฟน
อย่ากังวลเรื่องนั้นยังไม่นานสำคัญกว่าแหว
แม่นบอ
น จะยื่นมือให้แฟนเกี่ยวแขนเข้าประตู วิวาห์
พวกงาปฏิเสธได้บ่เนาะพี่น้อง
อย่าตัวนะพี่คะเสด็จพี่
บ่ตัวดอกสั่งหนีแก้วดามามากกับพ่อแห้งแล้ว
แก้วมานี่สิรักษาแหวนวงนี้ได้อย่างดีนะพี่คะ
อ่า
ใคร จี
ใครที่
จะบอกเข้าใจไหมว่า
จะบอกเข้าใจไม่ว่า ให้น้องชูนิ้วนางข้างซ้ายยกให้เขามอง
นิ้วนางสวมแหวนแทนคำว่ามีเจ้าของ
อย่าถอดแหวนพี นะน้องหากมีใครจองสวมแหวนนิ้วนางข้างซ้ายจองไว้ด้วยแหวนสแตนเลส เก็บเงินพอแหวนเพชรจะรีบกลับมาหาแฟน
อย่ากังวลเรื่องนั้น ยังมีงานสำคัญกว่าแหวน ใจดียื่นมาให้แฟนเกี่ยวแขนเข้าประตู วิวาห์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอาไปนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่น้องเอ๋ยพระปิ่นทองสีเมื่อบาทแลนผ่านมหาสมุทรหลุดเข้าไปในเมืองยักษ์จังโดนจับได้ส่วนแก้วมณีถึงกำหนดกันเลยได้ทอดพุตตามาดูโลกนำไปฝากเจ้าฤาษีเถ่าให้เบิ่งแยงสรุปให้พี่น้องเข้าใจก็คือพระปิ่นทองพาเรือหลงเข้าไปในเมืองยักษ์พระลาแก้วมณีเอาลูกไปฝากไว้นพระฤาษี พระฤาษีจึงให้แก้วมณีไปซอยพระปิ่นทองโดยแปลงเป็นชายหนุ่มขายักษ์พระลาตายแล้วให้พระปิ่นทองครองเมืองยักษ์แก้วมณีนำเอาสอยสุวรรณจันทร์สุดามาฝากไว้นำฤาษีแต่ยักษ์ไก่ดามาผู้หูข่าวจังมาถารบเมืองมีกีฬาเหตุการณ์ที่ท่านสิเป็นไปแบบไหนนั้นพบกับยักษ์ไก่ดามาได้เลยผู้ข่า
ขอเสียงคนที่หอดเตยล่านะพี่น้อง โอ้ยได้นางนางเวลาบ่นอนนานำบ่ไอสิขอแต่งน้องและพาเจ้าดูนาดูทุ่งนาลมบานเย็นเย็นเห็นมุงมุงมองไว้เจ้าตามมาดองนี่เอาของเราแม่ไปบ้านส่งเจ้าป่าต่อยไอ้ตาตาตรงใส่กันให้เจ้ากันป่าของแม่สายสิคุ้มป่าเข่งอยู่เคียงเคียงไกลคุ้มป่าได้สิป่าคุ้มหอยเบาหอยมาต่อยคนทางไทยมาแกงแกงต้นน้ำกินอยู่แต่น้ำปิ้งปลามาเฮียงกันให้กับน้องอยู่เมืองมันปวดสมองอยู่เมืองมันปวดสมองก็หลายไก่กองญาติกันจริงกันหาใจเอาแต่ผลควันถ้าหากเจ้านั้นมันบ่ดีเลยน้องเอ๋ยแต่งกับไอ้สานุ่มเต้านาสิพาน้องรวยต่างสร้างฟาร์มหมูฟาร์มกล้วยเฮ็ดสวนกล้วยเลี้ยงปลาสงสาร